ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม ROV เพียงใช้แค่ Open ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดนาน สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official หรือ at richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือจะเป็นบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับผมในกิจกรรม skin ใหม่ของ Tel'Annas H X กับ HOK นั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
ก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป วันนี้พี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำชื่อเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้พี่ผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย พี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
โอเคครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเหมือนเดิมครับใครที่เข้ามาแล้วหรือว่าหลงเข้ามายังไงเนาะไม่ขอแล้วมานะครับก็ขอแค่คนละหนึ่งไลค์นะครับผมคนละหนึ่งติดตามจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคครับผมนะก็วันนี้นะครับมี skin ใหม่ของ HOK กลับมานั่นเองนะครับผมและที่สำคัญนะครับ skin นี้เปิดขายด้วยนะครับในราคาที่คุ้มมากๆนะครับก็คือ หกร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับแต่ว่า skin นี้นะครับผมได้ทั้ง เอฟเฟกต์ skill นะครับผมนะรวมถึงเอฟเฟกต์ warp เลยนั่นเองนะครับผมนะโคตรคุ้มนะครับผมนะเป็น skin ระดับ ultimate นะครับผมเป็น skin ของ HOK นั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนนี่เป็น skin ultimate ตัวนี้เลยนะครับผมนะสำหรับใครนะครับที่มีงบ หกร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับสามารถซื้อได้เลยนั่นเองนะครับหรือว่าใครนะครับผมที่อยากจะไปลุ้นดวงนะฮะหรือว่ายังไงนะครับเจมนะครับก็ใส่กล่องมาให้เราได้ลุ้นเหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะว่ากล่องเป็นรูปแบบไหนนั่นเองนะครับกล่องนะครับผมนะก็จะมีนี่เลยนะครับเป็นกล่องเก้าคูปองนั่นเองนะครับผมนะก็ skin ถาวรอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมนะชิ้นส่วนฮีโร่ skin อยู่ที่ สี่สิบ เพชรนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเก้านั่นเองนะครับวันนี้นะครับก็มาอยู่ในรายการก็ชอบสุ่มกันสักหน่อยละกันนะครับแต่ผมขอบอกก่อนนะว่าผมจะสุ่มไม่เยอะนะทุกคนนะเพราะว่าเตรียมคูปองมาเท่านี้จริงๆนะครับถ้าเกิดสมมติว่าสุ่มจนหมดนะครับและไม่ได้นะก็คือต้องเติมใหม่นั่นเองนะครับผมนะก็จะสุ่มเอาเป็นพิธีพอนะครับเอาแค่แบบพอพอได้ลุ้นนั่นเองนะครับก็คือสักสามกล่องเหรอสามกล่องนี้น้อยไปปะวะสามกล่องนี้ก็จะสุ่มไม่ได้แล้วนะเอาแค่สองกล่องสามกล่องพอแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดมันจะได้มันก็คงได้นั่นเองนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมยังไงก็กะรีวิวแล้วก็ซื้อไปเอาสักแค่นี้พอครับผม แต่ถ้าเกิดผมได้ขึ้นมานี่ดวงดีจัดเลยนะ แต่ว่าโอกาสคือศูนย์เลยนะครับ <laughs> โอเคครับผมไม่ได้ฮะไม่เป็นไรครับผมลองไปอีกสักสองกล่องครับ สองกล่องนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเฮ้ยโอ้โหเห็นค้างๆแบบนี้นะครับผมนะก็แนะนำว่าใครมีคูปองแบบจำกัดนะครับผมก็ซื้อราคาเต็มไปดีกว่าเนาะก็อาจจะมีโอกาสมากกว่านั่นเองนะครับผมก็ จัดไปแบบนี้เลยนั่นเองนะครับนี่หกร้อยเก้าสิบเก้าคูปองนะครับบอกเลยว่าเป็น skin ที่คุ้มมากๆนะครับผมนะถ้าเกิดสมมติไม่ซื้อราคาช่วงลดพิเศษนี้นะครับถ้าเกิดสมมติว่ายังไงนะก็ต้องซื้อราคาในราคา หนึ่งพันสองร้อย คูปองนะครับผมในสุการ skin นี้นะครับมีกรอบโปรไฟล์ให้เราด้วยนะครับผมนี่โคตรสวยเลยนั่นเองนะครับเป็น skin ที่แบบคุ้มค่าจัดๆนะครับได้ทั้งเอฟเฟกต์ได้ทั้งกรอบได้ทั้ง เอฟเฟกต์วาร์ปนะครับผมนั้นรวมถึงเป็น skin collab ด้วยนั่นเองนะครับนี่ครบจบใน skin เดียวได้เลยครับและต่อไปนะครับก็น่าจะมี skin ของวูคอง X กับ HoK ด้วยนั่นเองนะครับผมนะก็คิดว่าน่าจะเข้ามาในเร็วๆนี้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะก็ยังไงเดี๋ยวเข้ามาแล้วนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะถ้างั้นนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิว skin กันหน่อยดีกว่านะครับว่า skin อยู่ในเกมแล้วจะเป็นยังไงจะสวยโดนใจท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับผมโอเคถ้างั้นไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมเอฟเฟกต์ skin กันดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Barriers cannot be broken by one person alone, but reconciliation must start with one person. Do you believe in light? For millennia, we've been trapped in an endless night of hatred, unable to break free from its suffocating grip. We have each walked alone for far too long.
Aurora arrow pierces the night sky! Dispel the polar night! Illuminate to further horizons!
Do you believe in light? Polar night! First blood!
Is the light too bright? Dazzle it? It's a concerto resonating through the voices of different races.
เป็นไงกันบ้างครับผมนะสำหรับเอฟเฟกต์ skin ของ Tel'Annas นะครับผมนะเพื่อนๆคิดว่าสวยกันหรือเปล่านะครับผมนะก็ยังไงคอมเมนต์กันได้นะครับส่วนใครนะครับที่ไปจัดซื้อมาแล้วบ้างนะครับผมนั้นก็มาอวดกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมเนาะใครดูคลิปจนจบบ้างคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับ God USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.